เกาะติดเลือกตั้งหกหก โค้งสุดท้ายก่อนการเลือกตั้งค่ะบรรดาพรรคการเมืองก็จะหาเสียงกันอย่างคึกคักวันนี้เรามาดูกันหลากหลายพรรคค่ะเริ่มต้นกันที่เพื่อไทยเศรษฐาลั่นบนเวทียอมติดคุกเพื่อไม่ให้ลูกหลานถูกมอมเมาโดยกัญชาย้ำไม่เป็นศัตรูกับพรรคการเมืองไหนขณะณัฐวุฒิก็ไม่กังวลภูมิใจไทยฟ้องปราศัยพาดพิงรอคุยฝ่ายกฎหมายเพื่อฟ้องกลับเริ่มต้นกันที่พรรคเพื่อไทยค่ะเปิดเวทีปราศัยที่สนามสามเหลี่ยมทุ่งนาเชยอำเภอเมืองจังหวัดจันทบุรีค่ะมีนายเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีของเพื่อไทยและก็นายพานทองแท้ชินวัตรนะคะนำคณะผู้สมัครของจังหวัดจันทบุรีทั้งสามเขตปราศัยหาเสียงค่ะซึ่งนายเศรษฐาปราศัยบอกว่าตั้งแต่นั่งรถเข้ามาเวทีปราศัยก็ได้ยินเสียงโห่ไล่พลเอกประยุทธ์เพราะว่าความล้มเหลวในการบริหารจัดการปัญหาบ้านเมืองโดยเฉพาะตอนนี้ก็คือเรื่องปัญหาค่าไฟแพงค่ะแล้วก็พูดถึงนโยบายกัญชาเสรีด้วยนะคะโดยย้ำว่าไม่ได้เป็นศัตรูกับพรรคการเมืองแต่เป็นศัตรูกับกัญชาค่ะและไม่ต้องการให้ลูกหลานเนี่ยถูกมอมเมาโดยกัญชายอมติดคุกเพื่อไม่ให้ลูกหลานถูกมอมเมาโดยกัญชาจะยืนข้างผมเพื่อต่อสู้กัญชาเพื่อการแพทย์อย่างเดียวใช่หรือไม่ถ้าเลือกพรรคนั้นมาลูกหลานก็จะถูกมอมเมาด้วยกัญชาอย่าไปยอมเป็นอันขาดต้องสู้ด้วยกันพรรคเพื่อไทยทั้งสองเบอร์และตนก็พร้อมเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่สามสิบของประเทศไทยแล้วในขณะที่นายณัฐวุฒิใสเกลือค่ะผู้อำนวยการครอบครัวเพื่อไทยก็เปิดเผยเพิ่มเติมกับสำนักข่าว ไอเอ็น เอ็น นะคะกรณีนายสุภชัยโพสุผู้สมัครสสนครพนมพรรคภูมิใจไทยแจ้งความเอาผิดแกนนำเพื่อไทยซึ่งประกอบด้วยนายเศรษฐาทวีสินนายอดิศรเพียงเกตนายจตุรนต์ฉายแสงแล้วก็ตนเองจากการปราศัยที่จังหวัดนครพนมที่ได้พาดพิงถึงนโยบายกัญชาค่ะแล้วก็จุดยืนทางการเมืองว่าเลือกพรรคภูมิใจไทยจะได้พลเอกประยุทธ์เป็นนายกซึ่งบอกว่าเนื้อหาที่ปราศัยบนเวทีที่จังหวัดนครพนมก็ไม่ได้ต่างกับเวทีอื่นๆใจความสำคัญก็คือพรรคเพื่อไทยไม่ยอมรับให้มีกัญชาเสรียอมรับเพียงทางการแพทย์เท่านั้นซึ่งเชื่อว่าไม่ได้ขัดกฎหมายเพราะไม่ได้เป็นการให้ร้ายบุคคลใดส่วนการที่นายอนุทินชาญวีรกูลหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยและนายสุภชัยไปแจ้งความนั้นก็เป็นสิทธิที่ทำได้แต่ตนเองก็มีสิทธิ์ที่จะแจ้งความกลับด้วยเช่นเดียวกันซึ่งต้องรอหารือฝ่ายกฎหมายอีกครั้งส่วนที่กกต.เตรียมนำเรื่องดังกล่าวเข้าพิจารณาก็มองว่ากกต.จะรับเรื่องทุกเรื่องไว้พิจารณาตามขั้นตอนอยู่แล้วแต่คงต้องดูผลว่าจะออกมาเป็นอย่างไรและหากเรียกเข้าไปชี้แจงเพิ่มเติมก็พร้อมเข้าสู่กระบวนการค่ะนายณัฐวุฒิยังกล่าวทิ้งท้ายถึงการใช้เทคนิคทางการเมืองในช่วงโค้งสุดท้ายนะคะถือว่าเป็นเรื่องปกติเพราะฝ่ายรัฐบาลก็เดิมพันเอาไว้สูงดังนั้นต้องเลือกเพื่อไทยให้แลนสไลด์เพื่อเข้าไปแก้ปัญหาปากท้องให้กับประชาชนค่ะส่วนรวมไทยสร้างชาติค่ะก็ขนแกนนำช่วยหาเสียงที่เขตลาดกระบังในขณะที่ฝั่งของก้าวไกลนะคะทั้งพิธาและธนาธรก็ลุยหาเสียงเต็มที่เช่นกัน พลตำรวจเอกอัศวินขวัญเมืองค่ะลงพื้นที่ช่วยหาเสียงที่ชุมชนย่านลาดกระบังนะคะและก็แนะนำตัวที่ตลาดบวรย่านลมเกล้าค่ะพร้อมกับขึ้นเวทีปราศัยย่อยนะคะโดยบอกว่าเมื่อตนมาแถวร่มเกล้าแล้วก็ลาดกระบังทุกครั้งจะนึกถึงบ้านเกิดค่ะเพราะตนเองเป็นคนบ้านนอกพื้นที่แห่งนี้ค่อนข้างห่างไกลและคล้ายกับเป็นลูกเมียน้อยซึ่งนโยบายต่างๆคงไม่ต้องพูดว่าทำอะไรมากและตนไม่ได้คิดว่าตนทำคนเดียวเพราะว่าผู้คิดนโยบายก็คือลุงตู่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาค่ะที่เป็นนายกรัฐมนตรีแล้วก็เคยทำงานพัฒนาประเทศมาแล้วโดยเฉพาะผลงานต่างๆที่ผ่านมาในช่วงโควิดที่ได้นำพาประเทศผ่านพ้นไปได้จนถึงวันนี้ค่ะยังคงเดินหน้าทำงานเพื่อประเทศชาติต่อไปโดยตอนนี้ผู้สนับสนุนพลเอกประยุทธ์ก็มาสมัครเพื่อเป็นตัวแทนเข้ามาทำงานจึงขอให้ผู้ที่รักและก็ชื่นชอบผลงานของพลเอกประยุทธ์เลือกผู้สมัครเข้าไปสนับสนุนและเลือกพรรครวมไทยสร้างชาติสนับสนุนให้พลเอกประยุทธ์นั้นได้ทำงานต่อไปค่ะในขณะที่บรรยากาศของฝั่งก้าวไกลค่ะพรรคก้าวไกลก็เดินหน้าจัดเวทีปราศัยใหญ่ที่นนทบุรีเมื่อวานนี้ค่ะนำโดยพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคปิยบุตรแสงกนกกุลผู้ช่วยหาเสียงของพรรคค่ะซึ่งนายพิธาบอกว่าสิ่งที่ตนเองมั่นใจกว่าโพลทุกสำนักก็คือการได้เห็นประชาชนมารวมตัวกันเป็นจำนวนมากเห็นได้ชัดเจนเลยที่จังหวัดนนทบุรีแตกแล้วค่ะเมื่อก้าวไกลทั้งแผ่นดินแบบนี้คงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากเดินเข้าสู่ทำเนียบรัฐบาลจึงขอใช้เวทีนี้ประกาศต่อประชาชนว่าพรรคก้าวไกลเนี่ยพร้อมเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาลแล้วเรามีความชัดเจนและความพร้อมกล่าวก็คือชัดในจุดยืนมีลุงไม่มีเรามีเราไม่มีลุงและพร้อมสร้างการเมืองที่ดีปากท้องที่ดีมีอนาคตมีความตั้งใจแก้ปัญหาการเมืองและปัญหาปากท้องไปพร้อมกันค่ะเพราะทั้งสองอย่างคือเรื่องเดียวกันซึ่งยืนยันว่าพรรคก้าวไกลพร้อมทั้งเรื่องของบุคลากรแล้วก็นโยบายถ้าได้เป็นรัฐบาลจะเปลี่ยนแปดปีที่มืดแปดด้านปิดสวิตช์สามปอให้สำเร็จเพื่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่แล้วก็สร้างการเมืองแห่งความหวังค่ะส่วนธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจนะคะก็เดินสายร่วมกิจกรรมหาเสียงไปที่ภาคอีสานค่ะลุยขอนแก่นอุดรกาฬสินธุ์ลั่นแม้จะถูกกล่าวหาโจมตีว่าเป็นแนวคิดที่สุดโต่งแต่จากความนิยมที่มากขึ้นของพรรคก้าวไกลจนแคนดิเดตนายกของพรรคได้รับความนิยมมาเป็นที่หนึ่งในโพลต่างๆก็พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่าประชาชนตอบรับข้อเสนอของพรรคก้าวไกลไม่ได้คิดว่าเป็นเรื่องสุดโต่งเพราะว่ามีความเข้าใจดีว่าข้อกล่าวหาของฝ่ายตรงข้ามนั้นล้วนเป็นเรื่องที่เลื่อนลอยทั้งสิ้นถ้าเราไม่แก้ปัญหายากๆแบบนี้มันก็หมายความว่าเรากำลังเอาปัญหาซุกไว้ใต้พรมแกล้งมองไม่เห็นแล้วก็ส่งต่อปัญหาให้คนรุ่นต่อไปรับไปแก้ต่อทำไมเราไม่กล้าเผชิญปัญหาให้เสร็จไปตั้งแต่วันนี้ไปดูอีกสองพรรคค่ะคุณหญิงสุดารัตน์ลุยอีสานไทยสร้างไทยคะแนนไม่ตกน้ำแน่นอนถ้าเลือกส่วนกรก็นำชาติพัฒนากล้าลุยสุราษฎร์ธานีย้ำจุดยืนชนทุนผูกขาดฝั่งของคุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์หัวหน้าพรรคแล้วก็แคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคไทยสร้างไทยค่ะลุยเต็มที่เช่นกันเปิดเวทีปราศัยที่ภาคอีสานในจังหวัดร้อยเอ็ดกับกาฬสินธุ์ค่ะคุณหญิงสุดารัตน์บอกว่าพรรคไทยสร้างไทยจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกทางรอดให้กับประชาชนนะคะนำประชาชนไปสู่ชัยชนะ ยุติความขัดแย้งของขั้วการเมืองทั้งสองขั้วที่มีมาอย่างยาวนานถึง สิบเจ็ด ปีแล้วก็เกิดรัฐประหารไปแล้วสองครั้งดังนั้นถึงเวลาที่ประชาชนต้องกล้าเปลี่ยนแปลงเลือกไทยสร้างไทยปิดประตูความวุ่นวายจุดเริ่มต้นความขัดแย้งการเมืองครั้งใหญ่ที่ใหญ่กว่าเดิมให้เลือกไทยสร้างไทยคะแนนไม่ตกน้ำแน่นอนค่ะเพราะทุกเสียงแห่งความไว้วางใจจากประชาชนจะเป็นพลังให้ทีมไทยสร้างไทยเข้าไปต่อสู้เผด็จการค่ะในขณะที่คุณกรณ์ จาติกวณิชค่ะหัวหน้าพรรคชาติพัฒนากล้านะคะแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีก็ลุยไปที่สุราษฎร์ธานีค่ะบอกว่าเราพร้อมสู้กับทุนผูกขาดทุกชนิดเพื่อประชาชนไม่มีใครที่พึ่งพาได้เหมือนเราแน่นอนเพราะว่ายืนหยัดต่อสู้กับใครก็ตามที่เป็นการปกป้องประโยชน์ให้กับประชาชนตนเองมีจุดยืนเรื่องนี้มาโดยตลอดตั้งแต่เริ่มทำงานแล้วและก่อนทำงานการเมืองด้วยซ้ำเกลียดที่สุดก็คือทุนผูกขาดเพราะว่ากระทบกับต้นทุนชีวิตของประชาชนแล้วก็ครอบงำการเมืองทุกขั้วเราจึงขอต่อสู้ในแนวทางที่สร้างสรรค์ประเทศไทยต้องมีพรรคการเมืองแบบนี้เข้าไปทำงานในสภาด้วยท่านไม่ต้องกังวลว่าเลือกเราแล้วจะได้เป็นรัฐบาลไหมขอให้เลือกพรรคชาติพัฒนากล้าขอให้แค่มีเราในสภาจะกี่คนก็ตามเราก็จะยืนหยัดสู้เพื่อประชาชนขอท่านอย่าได้กังวลนี่ก็คือความเคลื่อนไหวทั้งหมดของบรรดาพรรคการเมืองที่ลุยหาเสียงกันเมื่อวานนี้ค่ะไปต่อกันที่เรื่องของสภาพอากาศกันเลยค่ะช่วงนี้ประเทศไทยตอนบนนะคะเดี๋ยวจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นอีกนะคะ แปดถึงสิบ พฤษภาคมนี้ระมัดระวังกันให้ดีค่ะซึ่งตอนนี้นะคะประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแล้วก็มีฝนฟ้าคะนองลมแรงเกิดขึ้นได้ในบางแห่งค่ะภาคใต้มีฝนตกทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณหนึ่งเมตรถ้ามีฝนฟ้าคะนองคลื่นจะสูงมากกว่าสองเมตรค่ะและช่วงวันที่ แปดถึงสิบ พฤษภาคมนี้นะคะเตือนจะมีพายุฤดูร้อนเกิดขึ้นค่ะลักษณะพายุฝนฟ้าคะนองลมแรงลูกเห็บตกรวมถึงอาจจะมีฟ้าผ่าเกิดขึ้นด้วยนะคะภาคอีสานจะได้รับผลกระทบก่อนแล้วก็มีด้านตะวันออกนะคะที่จะได้รับผลกระทบในระยะแรกๆส่วนภาคอื่นๆก็จะได้รับผลกระทบในระยะถัดไปค่ะกรุงเทพปริมณฑลนะคะอากาศร้อนมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันอากาศร้อนจัดบางพื้นที่วันนี้มีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะมีลมกระโชกแรงด้วยอุณหภูมิสูงสุดของกรุงเทพวันนี้ สี่สิบ องศาเซลเซียสค่ะขณะที่แหล่งข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะคะเปิดเผยกับสำนักข่าว ไอเอ็น เอ็น ว่าช่วง หนึ่งถึงสอง วันที่ผ่านมามีผลกระทบจากวาตภัยพายุฤดูร้อนในภาคเหนือ ห้า จังหวัดค่ะบ้านเรือนประชาชนได้รับผลกระทบไป แปดร้อยแปดสิบหก หลังคาเรือนลำปาง สอง อำเภอนะคะพิจิตร สอง อำเภออุตรดิตถ์ หนึ่ง อำเภอลำพูน สอง อำเภอแล้วก็เชียงราย สี่ อำเภอค่ะซึ่งตอนนี้ทางปภ.ประสานจังหวัดแล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าให้การช่วยเหลือแล้วค่ะปิดท้ายกันที่ข่าวดีจากกีฬาค่ะสองสาวนักกีฬายูยิตสูสาวไทยดีกรีแชมป์โลกปี สองพั พันยี่สิบเอ็ด คว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยแล้วนะคะในศึกซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง ที่ประเทศกัมพูชาค่ะการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ สามสิบสอง แคมโบเดีย สองพันยี่สิบสาม ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคมที่ผ่านมาในกีฬายูยิตสูโดยมีการชิงชัยทั้งหมด สาม เหรียญทองค่ะแบบพบกันหมดทุกประเภทก็คือโชหญิงดูโอชายแล้วก็เนวาซ่ารุ่นไม่เกิน ห้าสิบสอง กิโลกรัมหญิงค่ะผลปรากฏว่าสุภาวดีแก้วสะแสนและกุลสตรีคำซอยสองสาวนักกีฬายูยิตสูสาวไทยดีกรีแชมป์โลกปี สองพันยี่สิบเอ็ด โชว์ลีลาการต่อสู้ได้อย่างแข็งแกร่งทำคะแนนได้ สี่สิบเจ็ด คะแนนค่ะสามารถคว้าเหรียญทองเหรียญแรกให้กับทัพนักกีฬาไทยในประเภทโชว์หญิงได้สำเร็จค่ะส่วนเหรียญเงินนะคะตินโซวาลีนาและเฮงเซียฟเฮงจากกัมพูชาค่ะและก็เหรียญทองแดงฮุงฮวงและเฟืองเหวียนจากเวียดนามค่ะขณะที่ประเภทดูโอชายนาวินก่อแก้วแล้วก็พานุวัฒน์ดียะตามดีกรีแชมป์เอเชียปีล่าสุดพ่ายคะแนนเกมสุดท้ายต่อคงโมนามิทอร่าและก็ทัดปิกาดานักสู้ยูยิสูเจ้าภาพกัมพูชาค่ะทำให้หนุ่มไทยคว้าได้เพียงแค่เหรียญเงินเท่านั้นค่ะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดทุกข่าวสำคัญจาก ไอเอ็นเอ็น Breaking News